สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Mr. Phum Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ทำความรู้จักกับโช้ค RCB Racing Boy นะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าโช้ค RCB ตัวนี้สามารถใส่กับ Forza 350 นะครับ แล้วก็ Forza 300 ได้นะครับ ก็ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณต้นJK Shop Racing กันเลยนะครับ ไป
ครับ สวัสดีครับผมต้น JK Shop นะครับผม เทปนี้มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับโช้ค RCB V Series รุ่น VD นะครับผม ตรงรุ่น Forza จากบริษัทเลย อันนี้เราจะมา unbox ให้ดูอีกทีนึง ก็คือนี่นะครับ เดี๋ยวดูด้วยกัน คือผมจะไม่เจาะรายละเอียดเกี่ยวกับaccessory มานะครับ เดี๋ยวให้ไปดูเทปก่อนหน้านี้ดีกว่า เพราะว่าพูดไว้แล้ว ก็หลักๆเลยคือ เอาคำถามที่หลายคนคาใจก่อนดีกว่า ก็คือโช้คตรงรุ่น Forza เนี่ยก็คือ เหมือนที่บอกผมเคยบอกไปก็คือจะเป็นรุ่นของ ADV 150 นะครับ ยังไงก็คือเป็นของรุ่นนี้แน่นอน <coughs> แต่เพิ่มเติมมา ก็คือจะเป็นขาหูที่มาจากทางบริษัท Racing Boy แล้ว <coughs> นี่ครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่เขามีให้นะครับ โอเค ผมไม่เจาะลึกเนาะเดี๋ยวผมหยิบโช้คมาให้ดู สำหรับโช้ค Forza นะผมจะมีทั้งหมด3สีครับ ให้ดู เหมือนเดิมก็คือจะมีสีดำสีไทเทแล้วก็สีแดงนะครับ <coughs> ตัวที่ผมจะเพิ่มเติมก็คือตัวขา ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนเลยก็คือจากเทปที่แล้วอ่ะคือที่หลายคนถามว่าทำไมราคาถึงอัพกว่าตัวอื่นก็คือเพราะว่ามันเป็นขาที่ทางร้านกับผมเนี่ยเป็นคนทำขึ้นมาเอง ถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยคือรู้สึกผมจะเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำขาตรงรุ่นของ Forza มา แต่ว่ามันเป็นโรงกลึง ซึ่งก็จะประสบปัญหาก็คือเรื่องของต้นทุนขาโรงกลึงคือแพงมากจริงๆครับ ราคาก็เลยอย่างที่ทราบกันก็คืออยู่ที่ 8,000 บาทรวมขา ทีเนี้ยผมก็เลย <coughs> เรียนไปอย่าง RCB ครับผม ที่ประเทศไทยเนี่ยว่าโช้คตรงเนี้ยมันดูจากสเปคแล้วแล้วก็ เปลี่ยนหูเนี่ยมันสามารถใส่ Forza ได้เลยนะ ก็ทาง RCB ก็รับทราบครับ แล้วก็มีการได้ผลิตหูตรงรุ่น Forza ออกมา ทีนี้ก็จะมีเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่งงกันก็คือว่า มันจะตรงรุ่นยังไงในเมื่อโช้คเนี่ยมันของ ADV ถูกไหมครับ ก็ ถ้าถามผมเลย ก็คือเราแค่เปลี่ยนหูเนี่ยมันก็ไม่ได้ดัดแปลงเกี่ยวกับตัวโช้คหรือตัวรถเลย ก็จะสามารถใส่กับ Forza 300 แล้วก็ Forza 350 ได้เลย โดยที่ขนาดความสูงจะเท่าเดิมก็คือ 200 เอ้ยขอโทษครับ 430 มิลซึ่งตัวหูเนี่ยจะสามารถ ปรับได้อยู่ที่ต่ำเตี้ยลงอีกสำหรับคนชอบเตี้ยๆก็คือจะอยู่ที่420 มิลนะครับ โอเค ครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าของโช๊ค RCB ทำไม ถ้าเทียบกับในตลาด มีข้อดีข้อเสียจริงๆเทปที่เราก็พูดแต่ว่าอันนี้ผมจะมาพูดให้ดูว่ากับราคา 6,900 จะได้ขา2ชุดนะครับผมซึ่ง ขาชุดเนี่ยสำหรับคนชอบเตี้ยจริงๆคือผมจะให้แนะนำคือไม่ต้องไปทำขาใหม่ก็คือ เจียความหนาของขาครับรู้สึกจะประมาณมิล นึงหน่อยๆจะใส่ได้พอดีเลยครับแล้วก็จะได้ความสูงอยู่ที่395หรือ400มิลนั่นแหละครับก็จะได้เลยแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้ขนาดเดิมก็คือก็จะมีขาให้โดยที่ไม่ต้องบวกเพิ่มเงินใดๆทั้งสิ้นในราคา 6,900 บาท ความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสปริงเขามีให้2ชุดตัวที่ใส่มาอยู่ในโช๊คเนี่ยครับผมจะเป็นสปริงแข็งแล้วนะครับส่วนตัวที่แถมมาในกล่องจะเป็นสปริงนิ่ม ซึ่งสำหรับ Forza เนี่ยผมก็แนะนำสปริงแข็งไปจะเหมาะสมกว่าไม่ว่าจะคนเดียวหรือว่า2คนเนื่องด้วยขนาดรถที่มันมีความ ใหญ่กว่าด้วย ผมจะพูดว่ามวลตั้มใต้โช้คอะครับผมหูโช้คล่างไม่ว่าจะเป็นพวกชุดข้างชุดเครื่องที่เวลากระแทกเนี่ยมันยกมาทั้งยวงเลยโช้คจะได้ไม่ต้องรับภาระเยอะครับแต่ไม่ใช่ว่าสปริงอ่อนจะไม่ไหวนะครับสปริงอ่อนก็ใช้ได้ในคนเดียวจะเหมาะสมมากสำหรับคนที่ชอบนิ่มๆอีกข้อหนึ่งที่ RCB เป็นจุดแข็งเลยก็คือ คนที่ชอบนิ่ม เหมือนโช้คเดิมแต่ชอบความหนึบผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดในตลาดละเพราะว่าเนื่องด้วยถ้าดูครับ ช่วงยุบของเขา จะ เขาเรียกว่าไงช่วงยุบ จะเยอะมากเยอะมากพอช่วงยุบเยอะมากดียังไงพอช่วงยุบเยอะนั่นหมายความว่าเวลา คนมีหลายคนเลยที่ชอบลูดหลุมหรือว่าลูดหลังเต่าลูกระนาดเนี่ย การซับแรงกระแทกเนี่ยจะทำได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูว่าเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าช่วงยุบเขาอยู่ที่เท่าไหร่ จริงๆผมมีเทียบนะครับผมของหลายๆค่ายอยู่ผมเคยทำ รีวิวไว้ว่า ช่วงยุบแต่ละค่ายอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะผมในเพจของผม ช่วงยุบ ผมวัดได้ จาก กระบอกโช้คถึงลูกยางนะครับผม จะอยู่ที่เกือบ9เซนก็จะอยู่ที่9เซนซึ่งค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลย ในการซับแรงกระแทก นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยในการ สำหรับสายบรรทุกหรือคนน้ำหนักเยอะๆตรงเนี้ยอาจจะเป็น จุดจะว่า จุดด้อยแล้วกันผมขอเรียกว่าจุดด้อยของเขาด้วยที่ว่าคือโช้คเขาทำมาค่อนข้างนิ่มไงครับผม สปริงเขาจะค่อนข้าง อ่อนกว่าแบรนด์อื่นๆ ถูกไหมนิ่มมันก็ต้องอ่อนกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะมีเรื่องของค่า compression เข้ามาช่วยในการกระแทกแรงๆตัวเนี้ยตัวน้ำมันจะช่วยพยุงไม่ให้โช้คยันนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาที่อาจจะไม่ตรงจุดท่าทีเดียวเพราะว่าถ้าตรงจุดจริงๆอ่ะมันจะต้องเปลี่ยนสปริงเป็นสปริง ที่อาจจะอีกเพิ่มอีกเบอร์นึงหรือ2เบอร์อะไรเงี้ยผมให้มันรับน้ำหนักได้พอดีเพราะว่าส่วนที่รับน้ำหนักอ่ะคือสปริงนะครับผมไม่ใช่ compression หรือ rebound rebound คือ การ เวลาโช้คคืนตัว rebound จะเป็นตัวหน่วงยิ่งปรับเยอะยิ่งคืนช้านะครับผมส่วน com ก็คือยิ่งปรับเยอะยิ่งยุบช้ายิ่งไม่ปิดเลยก็คือยุบเร็วตามปกติตามค่าของสปริงเลยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวดูต่อไป feeling ขับ feeling การขับคือ จากเทปที่แล้วจนถึงตอนนี้ผมใช้งานตลอดเลย test เองด้วยได้ใช้ด้วยแล้วก็จากที่ขายไปเนี่ยนะครับผม feeling ก็คืออย่างที่บอกเลยก็คือนุ่มนุ่มหนึบนุ่มหนึบเนี่ยแน่นอนผมฟันธงเลยใครที่ชอบตัวเนี้ยคือผมอยากให้ลอง Racing Boy เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบชอบรูดหรือแบบว่าไม่ชอบ แบบแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยผมแบบใช้งานเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะมาก นะครับการปรับติ้งการปรับ setting โช้ค เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับผม <coughs> หลายคนถามมาเดี๋ยวผมจะในคลิปนี้จะพูดเลยในคลิปที่แล้วรู้สึกจะไม่มีก็คืออย่างแรกเลยนะผมใส่โช้คเข้ากับตัวรถแล้วนะครับผมจากนั้นเราจะ คลายตัวหนอนออกก่อน คลายสปริง ขอโทษครับคลาย strut ออกเลยให้สปริงมันให้ตัวได้จากนั้นเราจะวัด <coughs> เลย หรือจริงๆในนี้จะมีบอกอยู่แล้วถ้าดูนะผม215 mm ก็คือ215มิลลิเมตร หมายความว่าสปริงตัวนี้สูงเท่านี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าจริงเปล่า อันนี้แต่ว่าผมยังไม่ได้คลาย strut ไงมันจะอยู่ที่210 เซน ก็คือนั่นหมายความว่าทางโรงงานเขาเซตมาก็คือ preload 5 มิลนะผมจะพูดอย่างนี้ไอ preload 5 มิล preload 10 มิลคืออะไรก็คือวัดอย่างนี้ครับ จากสปริงโช้คยาวสุดที่ไม่มีตัว strut กดสปริงนะครับจะอยู่ที่ 215 ถ้า ลูกค้าต้องการที่จะปรับความ firm ของรถ เวลาบรรทุกเยอะๆหรือน้อยๆเนี่ยผมก็คือขัน strut ลงมาแล้ววัดสมมติ preload 10 มิลนั่นหมายความว่าเราจะต้องวัดสปริงโช้คหลังจากปรับแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ที่205 มิลถูกต้องไหมครับเอา215 มาลบกับที่วัดได้นั่นคือหมายความว่า preload 10 มิลแต่ถ้ายังไม่ได้อีกหนักอีกก็คือปรับมาอีกก็จะเหลือ200 มิลนั่นหมายความว่า preload 15 มิลแต่ผมไม่แนะนำให้เกินไปกว่านี้แล้วนะครับผมมันไม่เหมาะสมแล้ว <coughs> ค่าหลักที่ผมปรับให้ลูกค้าก็คือจะอยู่ที่ preload 10 มิล เสร็จแล้วพอปรับเรียบร้อยวัดแล้วก็เหมือนเดิมครับขันตัวหนอนล็อกด้วยนะครับผมจากนั้นเรามาดู ค่าของ rebound และ compression จริงๆถ้า มันไม่มีสูตรตายตัวผมย้ำเหมือนเดิมมันไม่มีสูตรตายตัวมันไม่มีในโลกโอ้โหไม่มีเลยว่าต้องปรับกี่กิกกี่กิกผมอยากจะให้เอาความรู้สึกของคนขับนั้นๆเป็นที่ตั้งว่าผมชอบแบบนี้แบบนี้ก็คือ ถูกของคุณคือมันไม่มีผิดอะครับผม ก็วิธีก็คือ อยากจะให้คนขับช่วย แบ่งแยกความรู้สึกสองอย่างก็คือมันจะมีช่วงซับนะครับผมกับช่วงคืนดูว่ารถมีการถ้าช่วงซับเฮ้ยตึกๆเลยไม่มีการยุบตัวไม่รู้สึกว่ามันยุบเลยนั่นหมายความว่าอาจจะคอมเยอะเกินไปแข็งเกินไป แล้วก็ส่วนการคืนตัวก็มาดูว่าแบบคืนเร็วเลยไหมคืนเร็วก็คือหมายถึงแบบเหมือนโชคคืนเร็วมันก็จะมีอาการดีดมีการท้ายปัดที่เขาเรียกกันอย่างเงี้ยครับผมส่วนใหญ่เห็นชัดสุดก็คือคอสะพานผมยกตัวอย่างนี้บ่อยมากคอสะพานเห็นชัดสุดนะครับ <coughs> ต่อมาข้อเสีย พูดมาเยอะแล้วมีแต่ข้อดีหมดเลยทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อเสียของโชค RCB ผมอยากพูดตรงๆเลยคือผมก็เป็นคนขายด้วยแล้วก็คนใช้ด้วยแต่ถ้าอะไรดีก็ดีอะไรที่ไม่ดีเราก็บอกไม่ดีข้อเสียก็คือเห็นชัดๆเลยอย่างแรกเลยคืออย่างที่บอกไปก็คือความนิ่มคนที่บรรทุก เยอะๆมากๆเลยเนี่ยแต่ว่ามันมีเคส ก่อนหน้านี้ของลูกค้าผมวัดดูแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลโชคเดิมของรถ Forza 350 นะครับเขาบรรทุกเนี่ย มีเกือบ200โลมีเกือบ200โลครับแน่นอน แฟนเขาผมจดไปอยู่ <coughs> ที่89คนซ้อนหนักที่77ยังไม่รวมสัมภาระนะผมแค่แต่งตัวใส่หมวกเฉยๆก็ยังไม่รวม อาจจะแต่ว่ามีกล่องหลังด้วยมีปี๊บด้วยคือโชคเดิมของ350เนี่ยวัดมาแล้วช่วงยุบก็คือ ช่วงที่โชค กับมันซับลงมาเนี่ยช่วงยุบเหลือแค่2เซน ใช่เหลือแค่2เซนเท่านั้นเองนะครับผมในขณะที่ผมให้ลองโชค RCB เนี่ย ผมปรับ preload 15 มิลนะครับผมอยู่ที่ 3.5 เซนก็คือหมายความว่ายังสามารถซับแรงกระแทกได้อีก 3.5 เซน จริงๆ ถ้าถามผมมันก็ค่อนข้างน้อยแต่ว่าเราก็มาปรับคอมช่วยเพื่อไม่ให้มันกระแทกแรงกว่านี้ ก็ไม่มียันยังไม่มีอาการโชกยันแต่ถ้าสัมภาระมีสัมภาระอะไรก็ต้องมาวัดกันดูอีกทีครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นิ่มไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือ สปริงสั่นตรงนี้รถผมเองก็เจอครับผมมีปัญหาสปริงสั่น จะพูดยังไงดี คืออย่างเงี้ยครับมันให้ตัวได้ทั้งที่มียางรองอยู่แล้วก็เหอะแต่ว่า มันจะสั่นแค่รอบรู้สึกจะประมาณ 4,000 4-5,000 รอบต่ำครับผมพอเลยช่วงนี้ไปเลยความเร็ว40 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยจะไม่สั่นละ ก็ตรงนี้มันอาจจะมีปัญหาต่อโช้คตัวนี้อยู่วิธีแก้ของผมก็คือสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากผมไปร้านผมไปครับผมจะให้ยางโอลิงไป1คู่ก็คือจะไปลองแทนแต่ว่าผมจะพูดอย่างนี้คือพอไปใส่ปุ๊บมันจะยังไม่สั่นเลยนะครับผมมันจะสั่นก็ต่อเมื่อตอนที่สปริงมันเริ่มเข้าที่ เริ่มได้ค่าแล้วมันจะเริ่มมีอาการสั่นก็ผมใช้วิธีการเอาโอลิงเนี่ยมาลองอีกทีนึงมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ 50% อาจจะไม่หายขาดแต่ว่าลดความรำคาญลงไปได้เยอะนะผมก็อยากจะใส่ใจเกี่ยวกับปัญหาที่ลูกค้า feedback มา หมดเลยก็พยายามช่วยแก้อะไรช่วยได้ก็จะช่วยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ผมต้น JK Shop นะครับก็ ข้อมูลหรือว่าที่ผมพูดไปตรงไหนอาจจะไม่ถูกใจหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดไปผมก็มีการศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวโช้ค อย่างถ่องแท้พอสมควรเพื่อที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เข้าใจอย่างถูกต้องเข้าใจถึงตัวโช้คแล้วก็จะได้ใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเกี่ยวกับโช้ค RCB VD Series วันนี้ผมก็ต้องขอ ขอบคุณที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากร้าน JK Shop Racing ด้วยนะครับผม ร้านเราจะขาย อะไร Racing Boy Yuma Racing TT Racing โคโซนะครับผมตัวแทนเป็นตัวแทนโดยตรงเลยจากบริษัทก็ขอฝากร้านไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมสำหรับ ร้านเราก็มีโปรโมชั่นเลยสำหรับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็จะรู้ก่อนแน่นอนนะครับเป็นโปรโมชั่น วันที่ 9 เดือน 9 นะครับผมที่จะถึงนี้ก็คือซื้อโช้ค Forza ทุกรุ่นนะครับผม เรานอกจากเราจะมี O-ring รองการสั่นให้แล้วเนี่ยเราจะแถมฝาถังน้ำมัน ของ TT Racing ตัวนี้นะครับผมที่ฝาซิ่งนะครับผมคือตัวฝา มีวาล์วอากาศด้วยนะครับแล้วก็เปิดปิดง่ายหลักๆเลยดีกว่าฝาเดิมเยอะแน่นอนนะครับผมจะแถมให้ด้วยตัวฝามูลค่า450 บาท ผมจะแถมให้เลยในราคา 6,900 รวมโช้คนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านหรือมารับเองก็จะติดตั้งให้ฟรีครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ